รับรางวัลชิงโชคต้องรู้สิ่งนี้จะได้ไม่เจอสรรพากรเช็คบิลย้อนหลัง สมมุติวันนี้นะคะ คุณชิงส่งชิงโชครางวัล และปรากฏว่าคุณได้รับรถหรู1คันมูลค่า 20 ล้าน มูลค่า 20 ล้านตรงนี้คุณจะถูกหักภาษีอะค่ะณที่จ่ายอยู่ที่ 5% เป็นเงิน 1 ล้านบาท แต่เรื่องจริงอะค่ะในการถูกหักภาษีณที่จ่ายของคุณนั้นอะมันเป็นหน้าที่ของคนที่แจกรางวัลเขามีหน้าที่หักภาษีณที่จ่ายของคุณ แต่ตัวเราเองอะค่ะเมื่อคุณได้รับรางวัลรถตรงนี้คุณยังต้องเอามูลค่าของรถเนี่ยค่ะมายื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากร ซึ่งมูลค่าของรถ 20 ล้าน คุณจะต้องเสียภาษีให้กับสรรพากรในอัตรา 35% เป็นเงิน 6,515,000 บาท แต่คุณถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้เพียงแค่ 1 ล้าน แสดงว่าคุณยังจะต้องเอาเงินนะคะ 5,515,000 บาท มายื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีกับทางกรมสรรพากร เพราะยอดรวมของคุณจริงๆ คุณต้องเสียภาษีถึง 6,515,000 แต่คุณถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้ 1 ล้าน คุณสามารถลบอะค่ะ1 ล้านที่คุณถูกหักภาษีณที่จ่ายไป คุณจะต้องมาเสียภาษีเพิ่มให้กับทางกรมสรรพากรมากถึง 5,515,000 ไม่ใช่การที่คุณถูกหักภาษีณที่จ่าย 5% เป็นเงิน 1 ล้านบาทแล้วจะจบนะคะ อย่างที่หลายๆ คนเข้าใจผิด แล้วปรากฏว่ามันเป็นข่าวคึกโครมใช่ไหมสรรพากรเองยิ้มเลยค่ะ เพราะเขาสามารถเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้ประเมินภาษีย้อนหลังของคุณจากความไม่รู้ เวลาที่มาประเมินภาษีย้อนหลังค่ะ มันจะมีเรื่องของดอกเบี้ย เบี้ยปรับเงินเพิ่มเกิดขึ้น และนี่ค่ะคือความรู้ที่จะทำให้คุณสามารถปลอดภัยจากสรรพากรได้ ถ้าคุณได้รับรางวัลชิงโชคนะคะ ถ้าคุณอยากได้รับสาระความรู้ดีๆ แบบนี้สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรสามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษี ถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ